เจตนาเขาทำไปเพื่ออะไร เห็นว่าตัวเองเป็นเทพเทวา เขามีความเชื่อแบบก็เป็นอนาคามีกลับมาเกิด เนี่ยมันผิดหมดเลยหลักเกณฑ์หลักการ แล้วสร้างตัวเองให้เป็นผู้วิเศษ มันติดนิดเดียว ไอ้เรื่องที่เป็นประเด็นดราม่ากันเรื่องไอ้การกราบ ไปกราบเด็กเนี่ย ถ้าเป็นอาจารย์ อาจารย์จะไม่ให้ใครกราบ ทุกวันเนี่ยมีคนจ้องจะกราบอาจารย์เต็มไปหมดเลย ถ้าอาจารย์ต้องการเป็นผู้วิเศษ ต้องการเป็นเจ้าลัทธิ ต้องการทำให้คนมาเยินยอสรรเสริญอาจารย์นะ อาจารย์จะให้ทุกคนกราบอาจารย์หมดเลยแล้วถ่ายภาพออกไปสวยๆเลย อู้ว่ามีคนศรัทธาฉันเยอะนะเดี๋ยวกูจะปูพรมแดงแล้วกูเดินให้คนนั่งกราบเลย คนพร้อมจะกราบอาจารย์เยอะแยะ ทุกวันนี้มีคนเดินมาขออาจารย์กราบหลายคนมาก อาจารย์ต้องคอยสั่งแอดมินคอยดูไว้นะ ใครทำท่าจะก้มกราบมันเข้าชาร์จลากออกไปเลย เพราะไม่งั้นภาพมันออกไปมันจะเกิดความเสื่อมเสีย
เจริญสัมมาทิฏฐิ เมตตาวิถี ในความเป็นจริงแล้วในทุกวันนี้ มีผู้คนมากมายรวมทั้งนักเทศน์นักถ่ายทอดธรรมทั้งหลาย มีความเข้าใจผิดในเรื่องของความหมายสาระประโยชน์ที่แท้จริงของการกราบ การกราบมีที่มาจากอะไร ก่อนอื่นต้องทราบประเด็นนี้ก่อน เนี่ยมือที่พนมเนี่ยรู้ไหมมาจากอะไร ดอกบัว ดอกบัวนี้มีกลีบกี่กลีบ มี10กลีบ 10กลีบเนี่ยคืออะไร ข้างหนึ่งคือพระธรรม ข้างหนึ่งคือพระวินัย ซึ่งพระธรรมก็มี15ข้อ 15ประการ คือทาน ศีล เนกขัมมะ วิริยะ ปัญญา อธิษฐาน เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา สัจจะ ขันติ อภัย กตัญญู ความรัก ความศรัทธา ส่วนข้างนี้ พระวินัยคือความโลภ ความโกรธ ความหลง ตัณหา ราคะ อุปทาน มาร อวิชชา มิจฉาทิฏฐิ อิจฉาริษยา อาฆาต พยาบาท จองเวร ความเกลียดชังเนี่ยห้าม ดังนั้นการที่คนเราเนี่ยเขายกมือไหว้แล้วเขากราบเนี่ยมีความหมายว่าอะไร เขาคว่ำลงนะเข้าใจหรือไม่ อาจารย์เมาเบียร์แล้วการที่ใครกราบใครผู้ใดก็ตาม คือเขากำลังประวารณาตน ว่าจะตั้งอยู่ในทั้งพระธรรมและพระวินัย เพื่ออะไร เพื่อติดตามบุคคลที่เขากราบนั่น หมายความว่าอะไร หมายความว่าบุคคลผู้นั้นน่ะเขาจะต้องบำเพ็ญอีกหลายภพหลายชาติเพื่อเป็นพระศาสดา แล้วบุคคลผู้กราบเหล่านั้นน่ะ หมายถึงใคร เหล่าผู้ที่จะติดตามเป็นสาวกของเขา ในกาลภายภาคหน้า ถึงแม้ว่าในชาตินี้เขาได้กล่าวว่าเขาจะเป็นพระศาสดาน่ะ แท้จริงมันมาจากอะไรก้นบึ้งของจิตสำนึกของเขาที่ปรารถนาเป็นพระศาสดา แต่ความสามารถจะถึงหรือไม่ถึงนั้น เขาก็ต้องบำเพ็ญไปอยู่ดี ดังนั้นการที่ไปห้ามคนนั้นไม่ให้กราบคนนี้ มันไม่เกี่ยวกับตน ของตนก็อยู่ส่วนตนนั่นสาวกของตนอยู่นั่น ก็สอนเขา ว่าสาระแห่งการกราบแท้จริงคืออะไร ไม่ใช่ไปเป็นผู้พิพากษาการกราบของผู้อื่น มันสมควรหรือ ไปตัดสินเขาตัดสินผู้อื่นพิพากษาผู้อื่นโดยไม่รู้ความเป็นมาเป็นไปของเขา หาว่าเขาอ้าง อวดอ้างเอาโดยไม่ ตัวบอกว่าพิสูจน์ไม่ได้ ตนเองไม่มีความสามารถในการพิสูจน์ต่างหาก ญาณทัศนะ มีไหม ที่จะขึ้นไปถามพระพุทธองค์น่ะ มีไหมล่ะ มีหรือยัง ถ้าไม่มีทำยังไงจะให้มี มัวแต่มานั่งพูดอยู่เนี่ย มันจะมีไหม แล้วถ้าเขามีเนี่ย สมควรไหมจะลองไปถามเขาดูไหมว่าเขาทำยังไง หรือว่าเอาแต่นั่งวิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่นี่แล้วก็โจมตีเขาอยู่นี่ ถามว่าได้ประโยชน์อะไร ได้แค่น้ำลายแค่นั้นแหละ แล้วก็ เป็นการ ลบหลู่ผู้อื่น โดยที่ตนไม่รู้จักเขา และเรื่องผ้าแดงปูผ้าแดงตนเองก็ไม่รู้ที่มาที่ไป รู้ไหมผ้าแดงน่ะมาจากที่มีความเป็นมายังไง ที่เขาปูผ้าแดงกันน่ะ คือกษัตริย์เขากลัวตกนรก กลัวธรณีสูบ เขาเลยไม่กล้าเหยียบแผ่นดินไม่กล้าเหยียบพื้นพระธรณี ถึงได้เอาผ้าแดงปู ใครน่ะในอดีตน่ะลองไปดูสิ นี่ก็ตื่นได้แล้วจะเอาแต่เมาเบียร์เมาพูดอยู่นั่น และหันไปศึกษากับเขาไปประกบกับเขาเลย ถ้ามีความข้องใจมาก โน่นไปนั่งบำเพ็ญไปทำหน้าที่กับเขาพากันรวมกลุ่มไปเลย ทั้งสาวกตนเองและสาวกเขานั่นแหละ แล้วก็ไปนั่ง ปุจฉาวิสัชนากัน แล้วจะได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย การที่มาพูดจาโจมตีเขาอย่างนี้ ไปด้อยค่าเขาอย่างนี้ ตนเองยังไม่รู้เลยว่า กระบวนการของเขา ในการวิธีการในการ ให้ความรู้ให้ประโยชน์ทั้งหลายของเขายังไม่ครบถ้วนบริบูรณ์เลย เข้าใจไหมว่า ต้นไม้เนี่ย เวลาที่เขาจะเป็นต้นไม้ใหญ่ได้โตได้ มันก็เริ่มจากต้นงอกเล็กๆนี่แหละ รากที่ค่อยๆยังลงไปเนี่ย กว่ามันจะโตมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่เข้าใจเหรอ ไปตีเขาอยู่นั่นน่ะเขาตีตัวเองบ้างไหมน่ะ ตนเองนั่นแหละกำลังหลงทาง รู้ไหมอาจารย์เมาเบียร์ แล้วก็พาให้คนอื่นเขาหลงทางไปด้วย กับคารมอันทำให้คนเขาสะใจน่ะ โดยไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรอยู่ ถ้าอยากรู้นี่มาถามนี่ แล้วก็มาดูช่องนี้ด้วยแล้วจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ช่องนี้นะ ก็จะบอกตามตรงว่า ไม่ได้มีงบประมาณในการทำคลิป อะไร ที่จะมาสนับสนุน ก็เลยไม่ค่อยจะมีตัวหนังสือเวลาอัดคลิปยาวๆเนี่ย ไม่มีกับเขาหรอก เพราะอะไรก็ว่าถูกจำกัดเอาไว้ไม่ให้ใช้ ใครจำกัด พระแม่องค์ธรรมนะ ท่านได้กำหนดให้มาว่าการจะเข้าสู่มิติที่ห้าเนี่ย ท่านห้ามใช้เงื่อนโถ คำว่าเงื่อนโถนะลองเขียนดูสิ มีคำอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ก็หมายถึงว่าห้ามใช้เงินเนี่ย เป็นเงื่อนไขหลัก ในการสั่งสมบุญกุศล เพื่อเข้าสู่นิพพาน อันหมายถึงว่า ให้เป็นแบบอย่างในการบำเพ็ญ โดยที่ว่า ไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็ใช้แต่เงิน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  แล้วเข้าใจว่าเอาเงินเนี่ยซื้อแดนนิพพานซื้อสวรรค์น่ะ ซื้อมรรคซื้อผลน่ะ หมายถึงให้ลงมือทำหน้าที่ต่างๆให้บริบูรณ์ ให้ใช้เงินน่ะน้อยที่สุด ไม่ใช่ว่าไม่ให้ใช้เลยแต่ว่าให้ใช้น้อยที่สุด ห้ามใช้เงินเป็นเงื่อนไข สำหรับเงินของยุคนี้นะแต่เงินยุคต่อไปจะได้ใช้ เพราะ ชนทั้งหลายต่างก็ มีความเข้าใจ รู้สึกนับถือว่าเงินคือพระเจ้า ดังนั้นก็เลยเอาเงินมาให้เงินที่มีพระเจ้าอยู่ในนั้น แล้วก็มีทั้งพระธรรมพระวินัย พระโพธิจริยาพระโพธิอริยา พระโพธิ อาริยะ พระโพธิอาริยา พระโพธิอาริยาอยู่ในนั้นแหละ ดังนั้น ทำความเข้าใจของการกราบการไหว้นี่เสียใหม่ว่านี่คือดอกบัว หมายถึงผู้ใดไหว้ผู้ใดก็ตามก็คือเขาจะ ให้ดอกบัวเนี่ยเป็นของขวัญ หรือว่าเป็นการ สักการะบูชาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และผู้ที่ให้คุณประโยชน์ในการชี้แนะของเขาเนี่ย แก่เขาเนี่ย ก็เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องการกราบนะ ก็คือการที่เขาจะประวารณาตน เพื่อจะเป็นผู้ที่ คอยแวดคอยล้อมคอยเป็นบริวารช่วยเหลือเกื้อกูลงานกัน ในการ ส่งเสริมปณิธานของเขานั่น แค่นี้ก็ไม่ได้หรือ มันใช่เรื่องของการนั่นซะที่ไหน เรื่องของการเป็นเรื่องของความเป็นผู้วิเศษวิโสอะไรที่ไหน ตนเองเข้าใจผิดไปทั้งนั้นแล้วก็พาคนอื่นเข้าใจผิดไปด้วย แต่ก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาอยู่นะถ้าหากว่า มันแย้งในตาเนาะ เห็นเป็นเด็ก ดังนั้นก็ เอานี่ ต่อไปนี้ผู้ใดก็ตาม ถ้ารู้สึกว่า เวลามีคนกราบไหว้ตนเองแล้วโดนโจมตีนะ ก็ให้เขากราบอันนี้แทน กราบพระพุทธรูปนี่ หมายถึงกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าตนเองจะเทศนาจะให้ความรู้อะไรไปก็แล้วแต่ ขอให้ ถวายการกราบสักการะบูชาเนี่ยกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้หมด แค่นั้นแหละจบ จะได้ไม่มีใครมานั่นอีก มาว่าอีกนะ แต่ปัญหาก็จะตามมาอยู่ประการหนึ่งคือ ความเคารพนับถือ ความยำเกรงต่างๆก็จะลดน้อยลงไป ส่วนหนึ่ง ส่วนกรรมประพฤติของ ผู้ที่เป็น อาจารย์ เป็นเจ้าสำนักเป็นลัทธิอะไรก็แต่ ของที่ไหนก็แล้วแต่ กรรมประพฤติเหล่านั้น เขาก็มี วิธีการของเขาอยู่แล้วที่เขาจะค่อยๆพัฒนาตนเองไป เด็กก็พัฒนาแบบเด็กผู้ใหญ่ก็พัฒนาแบบผู้ใหญ่ จะให้เด็กมาเหมือนผู้ใหญ่ทุกกระเบียดนิ้วมันไม่ใช่ เด็กบางที วิสัย จริตวิสัยบางคนก็เป็นลิง บางคนก็ เรียบร้อยดังผ้าพับไว้ วิสัยมันต่างกัน ดังนั้นอย่าเอาตัวเองวัด แล้วก็ไปบอกว่า ไปสอนว่า ผู้ประพฤติธรรมต้องแก้ไขตนเองไม่ใช่แก้ไขผู้อื่น แล้วที่พระพุทธเจ้าทำอยู่นั่นน่ะ ทำอะไร ใช่แก้ไขผู้อื่นไหม แล้วที่ตนเองไปสอน ผู้อื่น ให้แก้ไขน่ะ ใช่ตนเองทำอยู่ไหม ดูให้รอบก่อน จงกรมให้รอบตนเองก่อน เดินจงกรมให้ดูรอบตนเองก่อน แล้วจะได้สัมมาทิฏฐิที่แท้จริง ในการให้ประโยชน์ ผู้คนทั้งหลาย ไม่ใช่ให้การลบหลู่ดูหมิ่น ต่อผู้ใดผู้หนึ่งทั้งหลาย มันจะนำพามาซึ่งความ แตกแยกบาดหมางกัน เมื่อแตกแยกบาดหมางกันแล้วลบหลู่กันแล้ว มันจะค่อยๆ สั่งสมน้ำผึ้งหยดเดียวนะทีละหยดทีละหยดทีละหยด ไปเรื่อยๆในวันข้างหน้านะ ถ้าอาจารย์ตื่นธรรมเนี่ย ได้เป็นพระศาสดาร่วมยุคกับเขา เชื่อเถอะว่าได้ ปะทะกันแน่นอน เพราะกรรมทั้งหลายได้ผูกกันเอาไว้แล้ว รู้ตัวหรือเปล่า อันนี้เตือนแล้วเด้อ บอกแล้ว แต่จะไปถึงไม่ถึง ก็แล้วแต่วาสนาเนาะ ข้อความในคลิปนี้ เพราะช่องนี้ไม่ได้ดัง เหมือนอาจารย์ ผู้ตื่นเบียร์ หรือตื่นธรรมก็ไม่รู้ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างหลายๆประการเทศนา เข้าใจว่าตน พูดได้ถูกต้องแต่ผิดพลาดเยอะ ไปดูเอาเถอะ เยอะทีเดียวแหละ ไม่ใช่น้อยละ แม้ว่าจะทำให้คนสะใจน่ะ หลายๆเรื่องก็ผิวเผิน ตั้งแต่ผ้าปิดตาเด็ก นั่นแล้ว คิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรน่ะจริงประโยชน์เยอะแยะมากมายแต่ตัวเองไม่รู้วิธีใช้ประโยชน์ เพราะมองแค่ผิวเผินน่ะ จริงๆน่ะ ความสามารถน่ะ สามารถไปช่วยคนได้อีกหลายอย่างหลายประเภทหลายกรณี ถ้าตัวเองไม่มีทำไม่ได้ก็อย่าไปขวางคนอื่นเขา เขาพัฒนาไปดีแล้ว แต่ควรจะหาที่จุดยืนให้เขาดีๆ ส่งเสริมให้เขามีจุดยืนที่ดีๆ ในการทำหน้าที่ทั้งหลาย ส่วนตนเองก็พัฒนาไป ก็ดีแล้วละ ที่อยู่ในเส้นนี้น่ะ แต่อยู่ให้มันดูให้มันนั่นหน่อย ก่อนที่จะ กลั่นกรองอะไรพูดออกมาก็ มันก็ต้องไปพัฒนานะ ก็ย่อมมีผิดพลาดอยู่แล้วแหละ การที่คนเราจะเป็นนักพูดที่เก่งกาจได้ มันก็ต้องผิดพลาดอยู่แล้วแหละ ดังนั้น คำว่าคำเตือนใดๆ คำชี้แนะใดๆก็ควรที่จะ รับฟังไว้ ไม่ต้องมาโกรธกันนะ เพราะคนที่เห็นเนี่ย ไม่ได้เห็นแค่ประโยชน์ของผู้พูดเท่านั้น แต่เห็นความหายนะของผู้ฟังด้วย แล้วก็ผู้พูดก็ มีหายนะด้วย ดังนั้นก็ นี่คือกัลยาณมิตรตานะ แล้วก็มาให้โดยเฉพาะ แต่ไม่ได้ดัง เหมือนอาจารย์ตื่นเบียร์เนาะ เป็นคนที่ อยู่นอกสายตา เป็นคนนอกสายตา เอาละแค่นี้เนาะ คลิปนี้ส่วนคลิปหน้าใครจะติดตามมาฟังก็ มาเข้ามาได้ มีเรื่องดีๆอีกเยอะ ที่ลึก ที่ยุคสมัยนี้คนยุคสมัยนี้ไม่รู้เรื่อง แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายก็ไม่รู้เรื่อง ทำไมถึงกล้าพูดอย่างนี้ เพราะคนพูดมันรู้เรื่อง นะ คนที่กล้าพูดอย่างนี้รู้เรื่องดีทีเดียว ถึงได้พูด เพราะรู้ว่าอะไรอะไรเป็นอะไร เพราะประสบการณ์มี แล้วก็เป็นผู้ริผู้เริ่ม ถึงได้รู้เรื่อง เข้าใจเด้อ เจริญสัมมาทิฏฐิเมตตาวิถี